ขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาที สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน
เอากลับไปเป็นน้ำมงคลที่บ้านก็ได้นะครับ บางส่วนนะครับ
เอาน้ำวางเลย
รับปัจจัยตอนเย็นอย่าลืมนะครับทำวัดเย็นนะครับกับหลวงตา
เอาวางเลยครับ
สาธุสาธุครับ
เอาวางได้เลยครับ
โอ้โห ให้น้องเป็นสูตรแล้วไหม มี คนบุญน้อยมาแล้วนี่มามาปูนี่
คนพิการ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา จับมือก็ได้ครูจับมาเนี่ย ไปเอาน้ำมาเดี๋ยวคนพิการไปได้เด้อ มาเลยจะได้แข็งแรง
เดี๋ยวรถยังมาไม่ถึง นะครับ
เอาเอาน้ำน้ำเลยเด้อหนูเร็วเร็วเร็วให้หลวงตาทีหลังก็ได้นะ
เอาไว้
เดี๋ยวเอานมมาเอาน้ำให้คุณตาด้วยเด้อ อันนี้ช่วยกันเลยทั้งสองคนเลยตัวเล็ก ไหนตัวนี้ให้คุณตาเด้อของมงคลจากหลวงตาครับ
หลวงตาเมตตานะคะ
อ่า ตัวเล็กให้อีกเลยถุงหนึ่งอ่ะให้อีกเลย อ่าให้อีกเลย นั่นแหละให้หมดเลยสาธุครับนี่ ตัวเล็ก เก็บไว้นะคุณตานะเป็นของมงคลจากหลวงตานะครับสาธุผมสาธุครับผม อ่า <laughs> อ่า ตัวเล็กแจก อ่า ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับที่ผมได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับด้านหลังและด้านหน้านะครับเนาะอ่าชมด้านหน้าแล้วก็ชมด้านหลังด้วยนะครับบางคนบางท่านก็อยากชมภาพบรรยากาศด้านหลังกันนะครับ ว่าข้างหลังนี่ทำกันยังไงกันบ้าง นะครับ
เขาว่ามันเป็นมุมเขาอ่ะผมไม่รู้จำไม่ได้ต้องให้น้องอธิบาย
อืม
เนี่ยไอ้น้องสองคนนี้มันเป็นไทยใหญ่
อ๋อ
ตาก็ได้นะครับว่าหลวงตาเหนื่อยไหม ถอดแมสก็ได้ยิ้มก็ได้ครับยิ้มได้ ผมผมมาก่อนแม่ ครับตามีกำลังใจเยอะครับ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
นะครับ มีเจ้าที่มารับนะครับน้ำอ้อยเอา ปล่อยมือครับปล่อยมือ
ปล่อยปล่อยก่อนนะพี่อย่าเพิ่งจับนะ สาธุสาธุครับผม
ตอนเข้าไป ตอนเข้าไปนะ ตอนเข้าไปในห้อง
เอ่อทางนี้น้ำตาลน้ำอ้อยจะเยอะครับ พี่น้องท่านจะปลูกไว้ ปลูกอ้อยไว้ทำเองนะครับ ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ครับก็ ทางนี้จะเป็นเขต หมู่บ้านไทยใหญ่นะครับ
หอมนะครับ
สาธุสาธุครับ
เป็นน้ำมงคลด้วยนะครับ
ไปแล้วคุณแม่ไปนั่งรอเลยครับ นั่งรอเลยเด้อ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับที่จะให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับพี่น้องญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ นะครับ หลวงตามาถึงยกน้ำนะครับผม ครับผม นะครับ คุณยายท่านมีน้ำอ้อยใช่ไหมครับคุณยายเออน้ำอ้อยนะครับเนาะ <laughs> คุณยาย หลวงตามาถึงแล้วครับคุณยายรอนานไหมคุณยาย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมครับ น้ำอ้อยนี่ปลูกปลูกทำเองใช่ไหมครับคุณยาย
ไม่ได้ทำ
ซื้อซื้อมาใช่ไหมครับอ๋อ แพงไหมคุณยายครับแพงไหมน้ำอ้อยนี่
กิโลห้าสิบ
อ๋อกิโลละห้าสิบบาทอ๋อครับผม กิโลละห้าสิบบาท
แต่ไว้ยกไว้เนาะที่รวนแล้วแต่ไว้ยกไว้ครับ
โอ้ แฝดไหมครับพี่เนี่ย
ยกยกยกขึ้นแล้วครับ
พี่น้องท่านไม่ได้ยิน
เอายิบไว้ให้นำอะไรครับ
นะครับ น่าจะแฝดนะครับหน้าตาเหมือนกันเลยเตรียมยกนะครับพี่เตรียมยกขึ้นรอนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเนาะ ผมจะพาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ หลวงตามาถึงยกน้ำนะครับผม หลวงตาเดินมาถึงยกน้ำนะครับ ยกน้ำขึ้นสิ่งของที่เรานำมาถวายอย่างของพี่เป็นถาดเนี่ยก็ยกทั้งถาดเลยท่านก็จะท่านก็จะแตะ
ยกไม่ไหวแล้วทำไง
ยกไม่ไหวจับไว้ได้ จับไว้ได้นะครับไม่ต้องยกก็ได้นะครับถ้าเราจับอ่ายกไม่ไหว อืมไม่ไหวจับไว้ได้พี่จับไว้ได้ จับไว้แล้วหลวงตาท่านจะเคาะรับให้นะครับ อ่าสอนกันแล้วจับไว้ได้ครับผม นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับญาติธรรม อ่า แล้วก็จะมีพี่น้องญาติธรรมที่ท่านมารอ เป็นช่วงไปเลยนะครับ นี่ นะครับ นู้นนะครับ ฮะ
เหนือไปทางกำแพง
เหนือไปทางกำแพง
เจ้า
อ๋อ
คนคนเหนือต้องพูดช้าๆใช่ไหมคะ
อะไรนะพี่ถามอะไรนะ
คนอีสานใช่ไหม
ผมอีสานครับผมผมอยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อว่าจะเสียง
ครับผม อ่า
ยืนเปล่า
ตั้มดั้มซิ่งครับผมติดตามได้นะครับ ครับผมท่านบอกว่าจำได้สวัสดีครับผม ท่านบอกว่าจำได้ จำได้นะครับ
ค่ะ
ครับนะ
ค่ะ
รอนานไหมครับเนี่ย
เออ
แม่รอนานไหมครับ
ออกออกมารอนี่ประมาณยี่สิบนาที
อ๋อ
แต่ว่ารู้ข่าวแล้วพอดีเขาประกาศเสียงตามสาย
อ๋อ ครับ อ๋อมีประกาศเสียงตามสายเดี๋ยวคุณแม่จับไว้เด้อไม่ต้องยกเวลาหลวงตามาจับมาแบบนั้นแหละครับถูกต้องเลยเดี๋ยวหลวงตาจะเคาะรับให้
ค่ะ นี่นะ ค่ะ
ครับผม
นั่งเก้าอี้ก็ได้อยู่เนาะ
ได้ได้ครับได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ
โอ้ยหลวงตา
อ่านะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับเนาะ เพราะว่าถ้ารอหลวงตามาถึงนี่พี่น้องเยอะนะครับบางครั้ง คนพี่น้องก็บังกล้องนะครับไม่ได้ภาพที่สวยงามนะครับมาเก็บด้านหน้าให้ยายทำได้รับชม สวัสดีครับผม นะครับ พี่น้องชาวบ้านผาบ่องเนี่ยท่านอัธยาศัยดีนะครับ ครับขอบคุณญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ นะครับหลวงตาท่านพักจำวัด ที่โรงเรียนบ้านผาบ่อง ซึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ คุณแม่อีกไกลไหมครับจะถึงโรงเรียน
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามร้อยเมตรนะครับท่านบอกว่าอีกสามร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะครับโอ้ด้านหน้านี่ก็เยอะครับ ครับขอบคุณครับผม นี่ ให้ยายทำได้รับชมบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับ หลวงตามาถึงจับอ่ายกน้ำนะครับถ้ายกได้ยกน้ำนะครับ ครับผมถ้ายกไม่ได้เราจับไว้ได้นะครับผม นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับเนาะ ที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม บรรยาย นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับนี่ ตาลงก็รอหลวงตาอยู่นะครับรอหลวงตาอยู่ด้านหน้า อ่าซึ่งตาลงสวัสดีครับผม
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
อ่า เอฟ ซี บอกคุณแม่ขอบคุณครับ
ครับ เอฟ ซี รูปหล่อด้วย
โอ้ครับผมตั้มดั้มซิ่งนะครับเข้าไปติดตามรับชมได้หรือว่าท่านไหนอยากจะเข้าไปแคปภาพได้เลยนะครับ
โอเค โอเค โอเค
นะครับ นะครับ เอา
เอออันนี้ได้บุญแล้ว
คุณ คุณแม่ท่านบอกว่าเห็นแต่ในทีวี
ใจดีใจ
วันนี้จะเห็นตัวจริงเนาะคุณแม่เนาะ
ว่าวันนี้เห็นตัวจริง
ครับ
แม่อยากเห็นว่าจะได้เห็นไหม
ครับเป็นเป็นโอกาสแล้วคุณแม่
เออ ถ้าเป็นโอกาสแล้วจะมาแม่ฮ่องสอนไหมแม่ฮ่องสอนมันไกลเนาะ
เป็นโอกาสดี ครับ
บางอีสานไปทางโน้นดีดีก็
<laughs>
โอ้แม่ดีใจแล้วอ่ะ
ผมนะครับผมบ้านผมอยู่ที่ผมคนอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอออันนี้ฟังเหมือน
มามาถ่ายทอดบารมีหลวงตาให้พี่น้องของเราได้รับชมครับ
ค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
ตั้มดั้มซิ่งคุณแม่เคยเคยเปิดไปเจอไหม ตั้มดั้มซิ่งนะถ้าท่านไหนอยากจะเข้าไปชม
อ่าอ่า ค่ะ
อ่าหลวงตา
แม่ดูทุกวันเลย
<laughs> ครับผมใช่แล้วพี่ครับผมสวัสดีครับ
อ่านั่นแหละได้ยินเสียงเหมือนในทีวีนั่นแหละ
ครับ
ดีใจดีใจ
<laughs>
แม่เขาดีใจ ลูกอันนี้น่ะลูกไหว้ไหว้
ครับผมตอนเย็นนี้สวดมนต์นะคุณแม่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับที่โรงเรียนนะครับ
เขาไม่เข้าในเมืองเหรอคะ
ก็พรุ่งนี้วันนี้ไม่ถึงคุณแม่มันจะไกลเกิน ท่านจะเดินมา
ดีแล้ว
ครับท่านเดินแค่วันละยี่สิบกว่ากิโลครับตอนนี้ ตอนนี้หลวงตามาใกล้ถึงแล้วนะครับยายทำ
ถ้าไปสวดมนต์ใส่เสื้ออะไรเนาะ
ก็แล้วแต่คุณแม่เสื้อขาวเสื้อไหนก็ได้นะแต่เราถนัดเสื้อขาวก็จะก็ดีครับคุณแม่ครับผม นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ